สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ของหวานจะมาเล่นปืนก้านกล้วยกับม้าก้านกล้วยนะคะ เดี๋ยวของหวานจะทำให้ดู
ว้าว ไปเลย ขี่ม้ากันกล้วยไปเลย ไป ยิงใส่ปอร์เช่เลย ยิงใส่ปอร์เช่มันเลย
เดี๋ยวแป๊บ
ยิงใส่ปอมัน
หยุด
ปอร์เช่หยุด
นั่ง ลง นั่งลง sit down sit down โอเค
นั่ง ลง อุ้ย มันกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวตอนแรกกลัว
เดี๋ยวหมางับ
มันไม่กลัวอะไรของขวัญ
ตอนแรกมัน
ไอหมาตัวนี้มันไม่กลัว
ถ่ายกับหมาไม่ถ่าย ของขวัญแล้วไม่เล่นต่อ
Sit down, sit down, sit down ผู้ช่วย sit down, sit down โอเค ตอนนี้ก็เรากำลังฝึกปืนไม่ให้ผู้ช่วยกลัวๆเชื่อเขาได้ อ่ะมันงอ มันไม่กลัวตอนแรกมันกลัว ตอนหลังๆไม่กลัวแล้ว